สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ
ภาพของปราสาทสามฤดู ผมว่ามันเป็นภาพที่ทรงพลังมากนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรการตา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เพื่อความสวยงามนะ กลับสร้างขึ้นเพื่อเป็นกำแพง เป็นกำแพงที่ปิดกั้นความจริงของโลกภายนอกเอาไว้
เหมือนสร้างโลกอีกใบขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับ ภายในนั้นเจ้าชายหนุ่มองค์หนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความสุขสบาย โดยไม่เคยรู้เลยว่าเพียงแค่นอกกำแพงนั้นออกไป มีความจริงของชีวิตรออยู่
ความจริงที่ว่าทุกชีวิตหนีไม่พ้นความแก่ ความเจ็บ แล้วก็ความตาย
ถูกต้องครับ ชีวิตในปราสาทมันก็คงเหมือนความฝันที่สมบูรณ์แบบไปหมด แต่การปกป้องแบบนั้น มันก็มีคำถามว่าจะยั่งยืนได้จริงหรือ
นั่นสิคะ เพราะสุดท้ายแล้วความจริงก็ต้องหาทางเข้ามาจนได้
และมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ เพราะวันหนึ่งเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จประพาสอุทยานนอกพระนคร ภาพที่ไม่เคยทอดพระเนตรมาก่อน ก็ได้ปรากฏขึ้น เป็นภาพที่สั่นสะเทือนโลกทั้งใบของพระองค์เลย
อ๋อ ที่เราเรียกกันว่าเทวทูตสี่ใช่ไหมคะ ลองนึกภาพตามแล้วสำหรับคนที่ไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้มาก่อนเลย แล้วจู่ๆก็ออกมาเจอโลกความเป็นจริง มันคงเป็นความรู้สึกที่ช็อกน่าดูเลย
ช็อกอย่างรุนแรงเลยครับ ภาพแรกที่ทรงเห็นคือชายชรา หลังค่อม ผมขาวโพลนถือไม้เท้า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทรงตระหนักว่าความหนุ่มสาวมันไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่ตลอดไป
แค่ภาพแรกก็คงหนักแล้วนะคะ
หนักมากครับ แล้วถัดมาก็ทรงเห็นคนเจ็บ นอนร้องครวญครางด้วยความทุกข์ทรมาน และภาพที่กระทบใจที่สุดก็คือคนตายที่นอนนิ่งไม่ไหวติง แต่ละภาพที่ผ่านไปมันเหมือนค้อนที่ค่อยๆ ทุบทำลายความเชื่อเดิมๆของพระองค์จนหมดสิ้น
แล้วท่ามกลางความสับสนความรู้สึกเหมือนโลกที่เคยรู้จักมันพังลงมานี่เอง ก็มีภาพสุดท้ายปรากฏขึ้นมา
ใช่ครับ ภาพสุดท้ายคือนักบวชผู้มีกิริยาสงบนิ่ง ใบหน้าเปี่ยมด้วยความสงบ ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย
ต่างจากสามภาพแรกโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้แสดงถึงความทุกข์ แต่กลับฉายแววของความหวัง เป็นเหมือนแสงสว่างเล็ก ๆ ที่จุดประกายความคิดขึ้นในใจของเจ้าชายว่า หรือว่าจะมีหนทางที่อยู่เหนือความแก่ ความเจ็บ และความตายนี้อยู่จริง
ความปรารถนาที่จะค้นหาอมตะธรรมก็เลยเริ่มต้นขึ้น
เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆครับ แต่รุนแรงเหลือเกินในใจของพระองค์
แล้วประกายไฟเล็กๆ นี้ก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย ไม่ใช่แค่คิด แต่คือการลงมือทำด้วยการสละทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้องครับ ในคืนหนึ่งขณะพระชนมายุ 29 พรรษา พระองค์ตัดสินพระทัยสละราชสมบัติ พระชายา แล้วก็พระโอรสที่เพิ่งประสูติเพื่อออกผนวช เป็นการแลกทุกอย่างที่มีเพื่อคำตอบเพียงหนึ่งเดียว
พอออกมาแล้วเส้นทางของพระองค์เริ่มต้นยังไงต่อคะ ในยุคนั้นชมพูทวีปก็เต็มไปด้วยเจ้าลัทธิอาจารย์ต่างๆ มากมายเลย
พระองค์ทรงเลือกเส้นทางที่คนฉลาดที่สุดในยุคนั้นเลือกกัน ก็คือการฝึกฝนทางจิตในระดับสูงสุด โดยเข้าไปศึกษาในสำนักของอาลาลดาบท และอุทกดาบท ซึ่งมีชื่อเสียงมาก
แล้วผลเป็นไงบ้างคะ
ด้วยพระปัญญาที่เฉียบแหลมมาก พระองค์ใช้เวลาไม่นานก็บรรลุสมาธิขั้นสูงสุดที่มนุษย์ยุคนั้นจะทำได้เลยครับ ที่เรียกว่า อากินจัญญายตนะ
คือสภาวะที่จิตว่างจากทุกสิ่ง
ใช่ครับ แล้วก็ไปถึงขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งเป็นสภาวะที่ละเอียดอ่อนมาก จนแทบจะบอกไม่ได้ว่ามีความรับรู้หรือไม่มีความรับรู้
ฟังดูเหมือนเป็นสภาวะที่สงบสุขแบบสุดยอดเลยนะคะ คือเข้าถึงความสงบระดับนั้นแล้ว ทำไมยังไม่ถือว่าเป็นคำตอบสุดท้ายล่ะคะ ความสงบสูงสุดไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนตามหาเหรอ
นั่นเป็นคำถามที่เฉียบคมมากครับ และเป็นจุดที่แสดงถึงพระปัญญาของพระองค์เลย เพราะทรงตระหนักว่า แม้สภาวะนั้นจะสงบสุขเพียงใด แต่มันเป็นสภาวะที่ถูกสร้างขึ้น
อ๋อ
และเป็นเพียงการพักชั่วคราวครับ มันเหมือนเรากินยาแก้ปวดอย่างแรง อาการปวดหายไป แต่ตัวโรคที่อยู่ลึกๆ มันยังคงอยู่
พอหมดฤทธิ์ยาอาการก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่เลยครับ พอหมดกำลังสมาธิ จิตก็ยังต้องกลับมาสู่วังวนของกิเลสและความทุกข์อีก พระองค์ไม่ได้แสวงหาแค่ยาแก้ปวด แต่กำลังตามหาวิธีรักษาโรคให้หายขาด
เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นว่าหนทางแห่งจิตอย่างเดียวยังไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุ พระองค์ก็เลยหันไปหาอีกขั้วหนึ่งที่ตรงกันข้ามเลย คือการทรมานร่างกาย
ใช่ครับ เป็นความเชื่อที่นิยมกันมากในหมู่นักบวชยุคนั้น ว่าถ้าเอาชนะความต้องการของร่างกายได้ ก็จะเอาชนะกิเลสในใจได้ เป็นการเดินไปสู่ความสุดโต่งอีกด้านหนึ่ง
ซึ่งการบำเพ็ญธุรกิริยาของพระองค์ก็ขึ้นชื่อว่าหนักหน่วงที่สุด ชนิดที่ไม่มีใครทำได้เหมือนเลย
เป็นเวลาถึง 6 ปีเต็มครับ ที่พระองค์ทรมานพระวรกายอย่างแสนสาหัส ลองนึกภาพการกลั้นลมหายใจจนเจ็บปวดไปทั่วร่าง หรือการอดอาหารจนร่างกายที่เคยสง่างาม สู้ผอมลงเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก
แค่นึกภาพตามก็รู้สึกทรมานแล้วค่ะ
ดวงตาลึกโบเหมือนคนใกล้จะตายเลยครับ มันคือการผลักดันร่างกายไปจนถึงขีดสุดของความอดทนแล้วจริง ๆ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคะ หลังจากทุ่มเทกับแนวทางนี้อย่างสุดตัวมาถึง 6 ปี อะไรทำให้พระองค์ตระหนักว่านี่ก็เป็นหนทางที่ผิดอีกเหมือนกัน
จุดเปลี่ยนคือวันหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินจงกรม พระองค์ก็ทรงหมดสติล้มลงไปเลยครับ
ค่ะ
พอฟื้นขึ้นมาจึงทรงตระหนักรู้ได้พระองค์เองว่า หนทางนี้มันตึงเกินไป การทรมานร่างกายไม่ได้ทำให้ปัญญาเกิด มีแต่จะทำให้ร่างกายอ่อนแอจนไม่มีแรงจะคิดพิจารณาอะไรได้เอง
เหมือนสายพิณที่ขึงไว้จนตึงเปรี้ย
ใช่เลยครับ สุดท้ายก็มีแต่จะขาดผึ่งลง ไม่สามารถบรรเลงเพลงอะไรได้อีก
เพราะฉะนั้นพระองค์ได้ลองมาแล้วทั้งสองทางที่สุดโต่งคือการเสพสุขอย่างเต็มที่ในวัง ที่เปรียบเหมือนสายพิณที่หย่อนเกินไป
ครับ
กับการทรมานตนจนแทบสิ้นพระชน ที่เป็นเหมือนสายพิณที่ตึงเกินไป
และในวินาทีที่ทรงตระหนักถึงความสุดโต่งทั้งสองด้านนั้นเอง พระองค์ก็ทรงหวนระลึกถึงเหตุการณ์หนึ่งในวัยเยาว์ตอนที่ประทับอยู่ใต้ต้นหว้า จิตของพระองค์ในตอนนั้นเข้าสู่สภาวะสงบ เป็นสมาธิที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันไม่ใช่ความสุขจากการเสพ แต่ก็ไม่ใช่ความทุกข์จากการทรมาน
แต่เป็นความสงบที่พอดี
ใช่ครับ ความสงบที่พอดี
นี่คือการค้นพบมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางนั่นเอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่ปฏิวัติวงการผู้แสวงหาในยุคนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ และต้องย้ำว่าทางสายกลางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเดินสายกลางระหว่างดีกับชั่ว แต่คือการปฏิบัติทางจิตที่สมดุล ไม่เอนเอียงไปทางสุขสบายทางกาย หรือทรมานตนอย่างไร้ประโยชน์
คือการปรับสายพิณให้พอดี
ถูกต้องครับ เพื่อให้พร้อมสำหรับการบรรเลงเพลงแห่งปัญญา
และเมื่อค้นพบทางสายที่ถูกต้องแล้ว ก็มาถึงค่ำคืนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ คืนแห่งการตรัสรู้
ในคืนวันเพ็ญเดือน 6 ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา หลังจากทรงรับข้าวมัทุปายาตจากนางสุชาดาทำให้พระวรกายกลับมามีกำลังอีกครั้ง พระองค์ก็ได้ประทับนั่งขัดสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พร้อมกับตั้งสัตยาธิษฐานที่แน่วแน่มาก
ที่ว่า
แม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไป
เหลือเพียงหนังเอ็นและกระดูกก็ตามที หากเรายังไม่บรรลุความจริงสูงสุด เราจะไม่ลุกขึ้นจากที่นั่งนี้
คือเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายด้วยชีวิตเลยครับ
ในช่วงเวลาแบบนี้เองที่ตำนานมักจะเล่าถึงการปรากฏตัวของมาร ซึ่งหลายคนอาจจะนึกถึงภาพปีศาจ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นใช่ไหมคะ
ขึ้นมา ทั้งความอยากในความสุขสบายที่เคยมี ความกลัว ความสงสัย หรือแม้แต่ความท้อแท้
ก็คือกิเลสทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในใจเรานี่เอง
ใช่ครับ มันปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อขัดขวางความเพียรครั้งสุดท้าย
แล้วพระองค์ทรงเอาชนะมันได้อย่างไรคะ
ด้วยกำลังแห่งบารมี หรือคุณความดีที่ทรงสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน โดยเฉพาะทานบารมี คือความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ในเชิงสัญลักษณ์ก็คือการอ้างแม่พระธรณีเป็นพยาน
ค่ะ
เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่บนฐานของความดี และความเสียสละ กิเลสเหล่านั้นก็ไม่สามารถครอบงำได้ ในที่สุด มารทั้งหลายก็พ่ายแพ้ไป จิตของพระองค์จึงสงบลง สว่างไสวพร้อมสำหรับการค้นพบความจริงขั้นสูงสุด
เมื่อจิตพร้อมแล้วปัญญาก็เริ่มทำงาน ในคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิอย่างสมบูรณ์แล้ว ในยามต้นของคืน ญาณแรกก็เกิดขึ้นครับ คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ พระองค์ทรงสามารถระลึกถึงชาติในอดีตของตนเองได้นับไม่ถ้วนเลย
เห็นภาพการเวียนว่ายตายเกิดของตัวเองมาอย่างยาวนาน
ใช่ครับ และพอเข้าสู่ยามที่สองก็ทรงเห็นภาพที่กว้างออกไปอีก
ค่ะ
ญาณที่สองคือ จุตุปาติญาณทำให้ทรงเห็นการเกิดและการตายของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าทุกชีวิตเป็นไปตามผลแห่งกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำชั่วก็ได้ชั่ว เป็นกฎที่เที่ยงตรงของธรรมชาติ
และแล้วในยามสุดท้าย ขณะที่แสงอรุณแรกเริ่มจับขอบฟ้า ก็มาถึงจุดที่เป็นหัวใจของการค้นพบทั้งหมด
จุดนั้นคือการบรรลุญาณสุดท้าย อาสวัคยญาณ ซึ่งคือการรู้แจ้งอริยสัจ4หรือความจริงอันประเสริฐ4ประการ และด้วยความรู้นี้เอง กิเลสที่หมักดองอยู่ในจิตใจมาเนิ่นนาน ทั้งความโลภโกรธหลง ก็ถูกทำลายลงจนหมดสิ้น
จิตของพระองค์ก็หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง
บรรลุถึงสภาวะที่เรียกว่านิพพาน หรืออมตะธรรม อันเป็นอิสรภาพที่แท้จริง ในวินาทีนั้นเองครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน
สิ่งที่พระองค์ค้นพบในคืนนั้น มันไม่ใช่การสร้างศาสนาใหม่ หรือการเจอเทพเจ้าองค์ใหม่ แต่มันคือการค้นพบกฎของธรรมชาติที่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือประเด็นที่สำคัญที่สุด พระองค์ทรงค้นพบกฎแห่งเหตุและผลที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นแนวคิดที่พลิกโลกเลยทีเดียว เพราะในยุคที่คนเชื่อว่าทุกอย่างเกิดจากอำนาจพระเจ้า หรือไม่ก็เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ พระพุทธเจ้ากลับเสนอว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆ ความสุขหรือความทุกข์ของเราล้วนมีเหตุปัจจัยที่เราทำความเข้าใจได้
ถูกต้องครับ หมายความว่าความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ถูกส่งมาลงโทษ หรือเกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่มีสาเหตุที่ชัดเจน คือตัณหา หรือความทะยานอยาก และอวิชชา คือความไม่รู้ความจริง
และสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าการค้นพบสาเหตุ ก็คือการค้นพบว่าเมื่อเราดับเหตุแห่งทุกข์ได้
ผลลัพธ์คือความทุกข์ก็ย่อมดับลงไปเป็นธรรมดา มันเป็นระบบเหตุผลที่ตรงไปตรงมามากครับ
และเครื่องมือในการดับทุกข์นั้นก็คือมรรคมีองค์8ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกสรุปรวมอยู่ในหลักอริยสัจ4นั่นเอง
ดังนั้น เมื่อเราย้อนกลับไปที่คำถามตั้งต้นที่ว่า ใครคือผู้สร้างอมตะธรรมคำตอบก็ชัดเจนขึ้นครับ พระพุทธเจ้าเองได้ตรัสย้ำอยู่เสมอว่า ธรรมะหรือความจริงสูงสุดนี้ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ ไม่ว่าพระองค์จะอุบัติขึ้นในโลกหรือไม่ก็ตาม
พระองค์ทรงเปรียบเทียบตัวเองไว้อย่างน่าสนใจมากนะคะว่าเหมือนเป็นนักบุกเบิกที่เดินทางเข้าไปในป่ารก แล้วไปเจอเมืองโบราณที่ถูกลืมเลือน พระองค์ไม่ได้สร้างเมืองนั้นขึ้นมา
แต่เป็นผู้ค้นพบและถางทางให้คนอื่นสามารถเดินทางตามเข้าไปได้ เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ
งั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ ไม่มีผู้สร้าง
ใช่ครับ อมตะธรรมคือสภาวะความจริงสูงสุดที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ผู้ค้นพบและผู้เปิดเผยหนทางสู่อมตะธรรมให้แก่ชาวโลก คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การตรัสรู้ของพระองค์ได้เปลี่ยนมุมมองของมนุษยชาติไปตลอดกาล จากเดิมที่เคยมองหาคำตอบจากภายนอก
มาสู่การหันกลับมาพึ่งพาปัญญา และการลงมือปฏิบัติของตนเอง เพื่อเข้าถึงความจริงสูงสุดนั้นได้ด้วยตัวเอง
ถูกต้องครับ
มันคือการมอบเครื่องมือและแผนที่ให้แก่มนุษย์ทุกคน เพื่อที่จะเป็นอิสระได้ด้วยความเพียรของตนเอง บางทีการเดินทางที่ยาวนานและยากลำบากที่สุด อาจไม่ใช่การเดินทางข้ามทวีป แต่เป็นการเดินทางเข้าไปสำรวจและทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่ในใจของเรานี่เอง
และการค้นพบนั้นก็เปิดประตูให้ทุกคนสามารถออกเดินทางบนเส้นทางนั้นได้เช่นกัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ